เรื่องพีทาโกรัสครับพีทาโกรัสก็เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ของ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ขอแนะนำตัวอีกรอบนะครับเผื่อว่าจะตัดคลิปนี้เป็นเฉพาะพีทาโกรัสสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆนะครับวันนี้เป็นเรื่องของ พีทาโกรัสนะครับ คลิปนี้เป็นพีทาโกรัสพี่ตั้งจากช่อง Tungjaisorn นะครับ พีทาโกรัสเป็นเรื่องของสามเหลี่ยมครับโดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ สมมุติว่าพี่ตั้งวาดตรงนะครับนะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะในมัธยมต้นเนี่ยเราจะเรียนสามเหลี่ยมมุมฉากจะเรียนเรื่อง ความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ สามเหลี่ยมคล้ายสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการแล้วก็เรื่องของตรีโกณมิตินะครับนะวันนี้เรามาดูพีทาโกรัสก่อนนะครับนะ ทุกสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับนะ ด้านจริงๆแล้วเขาแบ่งเป็น3ด้านนะครับ2ด้านนี้ เป็นด้านที่ ทำให้เกิดมุมฉากถูกไหมครับเลยเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากครับ เพราะเขาทำให้เกิดมุมฉากขึ้นมาถูกไหมครับ ครับส่วนด้านนี้ นะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งเป็นด้านที่ยาวที่สุดด้วย พี่ตั้งขอโทษและขออภัยอีกครั้งนะครับถ้าเกิดลายมือเนี่ยไม่สวยแล้วก็อาจจะเขียนไม่ค่อย ถูกต้องตาม หลักภาษาไทยที่ดีนะไม่ค่อยมีหัวนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่า ตัวพยัญชนะที่เขียนไปเนี่ยมันไม่ได้มีหัวตัวอักษรเท่าไหร่เลยนะครับ นะขออภัยด้วยครับนะถ้า คุณครูท่านใดมาเห็นกล้องอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับพ่อแม่ก็บอกน้องๆนะว่านี่คือตัวอย่างที่ไม่ถูกตั้ง <laughs> ไม่ถูกต้องแล้วก็พี่ตั้งก็ยอมรับนะครับนะ เราวันนี้เราเรียนคณิตเอาพยายามจับเฉพาะสิ่งที่ดีนะครับความรู้ของเราตอนนี้ก็คืออยากจะเสนอเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้เมื่อกี้พี่ตั้งบอกแล้วครับนะ ด้านตรงข้ามมุมฉากจริงๆแล้วมันเป็นด้านที่ยาวที่สุดด้วยนะครับถ้าลองไปทดลอง ลองตัดรูปลองวัดอะไรจะรู้ว่าด้านนี้เป็นด้านที่ยาวที่สุดอยู่แล้วนะครับ นะ มีด้าน3ด้านพีทาโกรัสคือความสัมพันธ์ของด้านทั้ง3นะครับ ขอกำหนดให้ด้านนี้มีความยาวเป็น 4 นะความสัมพันธ์ของความยาวของด้านทั้ง3แล้วก็ด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B นะครับ ความสัมพันธ์ที่ คุณพีทาโกรัสเขาคิดขึ้นมาเนี่ยเขาพิสูจน์ขึ้นมาแล้วเขาค้นพบก็คือด้านที่ยาวที่สุดครับยกกำลังสองนะ เท่ากับ ผลบวกของ2ด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกัน นะครับ นะเพราะฉะนั้นสมการหรือความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสเนี่ยมันมีความยาวอยู่3ด้าน ถ้าเรารู้2ด้านเราก็จะหาด้านที่เหลือได้นะถ้ารู้ a กับ b ก็หาค่า c ได้ถ้าเรารู้ a กับ c ก็ย้าย a กำลังสองไปลบถูกไหมครับนะ c กำลังสองลบ a กำลังสองก็จะเท่ากับ b กำลังสอง หรือว่า c กำลังสอง ลบ b กำลังสองก็เท่ากับ a กำลังสองนะ แล้วก็ หาได้ทั้งครบนะถ้าเรารู้2ด้านจะหาด้านที่เหลือได้ทีนี้ต้องดูนิดนึงมันเป็นเรื่องของกำลังสองก็มีเรื่องของ square root เข้ามานะที่สอนไปแล้วนะครับ ก็ลองดูยกตัวอย่างง่ายๆด้านที่เขานิยมกันนะครับ นะชุดของด้านที่นิยมกัน นิยมหมายถึงว่า เป็นจำนวน เต็ม นะครับฮิตที่สุดก็คือเป็น3 4 5นะครับนะ3 4 5เนี่ย ถ้าเป็นมุมฉากแล้วด้าน ประกอบมุมฉากยาว3ยาว4แล้วที่เหลือก็จะยาว5ได้เลยนะครับ นะความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือ5กำลัง2เท่ากับ3กำลัง2บวก4กำลัง2นะครับ นะเป็นชุดที่นิยมกันซึ่งชุดที่นิยมหมายความว่ายังไงจริงๆแล้ว มันทำเป็นเรื่องของสามเหลี่ยมคล้าย นะครับเป็นอัตราส่วนได้อีกจาก3 4 5มันกลายเป็นอะไรครับ เขียนไม่ค่อยจริงๆมันต้องใหญ่ขึ้นอ่ะ ขออภัยครับ นะจากชุด3 4 5ถ้าบังเอิญมันขยายใหญ่ขึ้นนะครับด้วยสเกลของ สามเหลี่ยมคล้ายแต่ว่าพี่ตั้งอาจจะขยายไม่ใหญ่เท่าสเกลจริงนะ มันก็จะกลายเป็น ถ้าคูณ2ไปหมดครับ มันเป็น6 8 10ได้เลยนะชุดพวกนี้เราท่องไว้นะครับ นะมันทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้นนะครับเป็น6 8 10มีที่นิยมมีอยู่ 3-4 ชุดนะครับนะมี3 4 5ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอนะครับ มี5 12 13นะครับ มี7 24 25อีกอันหนึ่ง พี่ตั้งจำไม่ได้8 15 17หรือ อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนะขอทดสอบกันเลย อ่ะ ถ้าพี่ตั้งจำไม่ผิดนะเป็น85อันนี้ให้เป็น x แล้วกันนะครับอ่ะเราเรียนมาแล้ว พีทาโกรัสบอกว่าอะไรครับ พีทากอรัสบอกว่าขอ ถ้าจำผิดขออภัยนะพี่ตั้งไปจำว่า85 17นะครับ ลองดูครับพีทากอรัสก็จะบอกว่า x กำลังสอง ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง เท่ากับ ผลบวกของด้านที่เหลือ8กำลังสองได้64นะคลิปนี้อัดตอนดึกก็จะง่วงนอนและคิดเลขช้านะครับแล้วก็15กำลังสองได้225นะครับ x กำลังสอง x เดียวบวกกันได้289นะครับ นะ289นี่น่าจะเป็น17กำลังสองเนาะ ไม่มีใครนอตด้วยเราทดเอง17 77 49ทด อ้าวปากกาเสียเขียนไม่ติดหมึกหมด49ครับ717 119แล้วก็170โอเค289นะครับถ้า x กำลังสองเท่ากับ289นะ x เดียวต้องเป็นอะไรครับเราเรียนมาแล้วนะ square root บวกลบ square root ของ289นะครับ ก็คือเมื่อกี้เราแยกมาแล้วนะ289คือ17คูณ17เพราะฉะนั้นก็เป็นบวกลบ17นะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความยาวก็เลยไม่เอาลบนะครับ นะระยะทางไม่ติดลบเอาแต่เป็นบวกนะครับ ก็เลยเป็น แค่ ไม่เอาบวก17เฉยๆนะครับ นะนี่คือพีทาโกรัสเดี๋ยวไปดูโจทย์กันเลยว่ามันประยุกต์ทั้งเรื่องกราฟแล้วก็เรื่องพีทาโกรัสเป็นยังไงครับ